มาแล้วครับ <coughs> แนวทางนอยลาววันที่ 24 มาให้ชมอีกแล้วนะครับ <coughs> ให้มาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชควันที่ 24 นะครับ วันที่ 24 กันยา 2567 ไปกลับบนล่าง ชุดเด่นชุดรองชุดกัน ให้ชุดเต็มมาพิจารณา เผื่อชอบ วันที่ 23 วันที่ 23 ก็จัดเต็มนะครับ วันนี้วันที่ 23 <coughs> เข้าทุกรอบเลยนะครับ บนล่าง ทั้งลาวทั้งนอย พ่อกิจก็เข้านะครับ พ่อกิจก็ 49 73 บนล่าง พิเศษก็ 13 72 นะครับ พิเศษบนล่างเหมือนกัน ปกติก็ 59 59 18 ก็บนล่างเหมือนกัน VIP ก็ 82 72 บนล่างเหมือนกัน ถึงลาวพัฒนาก็บนล่างเหมือนกันครับ 03 กับ 72 เหมือนเดิมครับ 72 ออกสามรอบนะครับ วันนี้ ยาวต่อไปครับ ชุดเก่า วันนี้ลงให้ชมก่อนนะครับ เนี่ย วันที่ 23 ผ่านไปด้วยดี จัดหนักจัดเต็ม วันที่ 24 มานะครับ 24 <coughs> ทำเสร็จก็จัดเลย 27 27 กับ 03 ลาวนะครับ เข้าลาวพัฒนาไปแล้วนะครับ เข้าชุดเด่นกับชุดกัน เอาคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี วันที่ 24 เล่นเบาๆ นะครับ เป็นวันอังคาร วันอังคารชอบเบิ้ล โชคดีทุกท่านครับ